สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ กับผมขนองเนินอุไรจากนิสาร Lokthip นะครับ ในช่วงนี้ก็กำลัง นำเรื่องราวว่าตายแล้วไปไหนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คราวที่แล้วเราได้ค้าง ถึงตอนที่ เล่าเรื่องพระครูใบดีกาจำเริญวิสัตโถท่องนรกนะครับ ซึ่งก็ คุณทองทิวสุวรรณทัศน์ ได้ นำเรื่องราวของคุณสนิทนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ ก็ตอนนั้นก็ถึงตอนที่ค้างอยู่ว่า พระอาจารย์ พระครูบาดีกาจำเริญเนี่ยนะครับ ได้เริ่มอาพาธนะ แล้วก็อยู่ๆก็ พาไปรักษาที่โรงพยาบาลโรคปอดของ ที่ถนนพหลโยธินนะที่กรุงเทพนะ แล้วก็ รักษาไปรักษามาก็ท่านก็มีความรู้สึกอะ ใจวิววิวเหมือนแสงเทียนที่หมดไส้ จวนจะดับ มิดับแล ก็พยายามรวบรวมสติกำลังตั้งจิตทำกรรมฐาน จากนั้นตัวเองก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลยนะ แล้วก็มารู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะ ว่ามีชาย5 คน มายืนล้อมหน้าล้อมหลังท่านอยู่ คนทั้ง5 คนแต่งกายเหมือนชาวบ้านทั่วไป นุ่งผ้ายักรั้งใส่เสื้อกั๊กมีผ้าคาดศีรษะในมือถือหอก และกระบองเป็นอาวุธครบมือทุกคน เมื่อ พระครูมองเขาด้วยความประหลาดใจชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นก็พูดขึ้นว่า เราเสียเวลามากแล้วนิมนต์ท่านไปโดยเร็วเถิด นิมนต์ไปไหนท่านก็ถามว่า นายสั่งให้มารับ จากนั้นอาตมาก็เดินตามไปเหมือนถูกมนต์สะกดผ่านป่าที่ทุ่งเป็นที่เป็นทุ่งกว้าง มีต้น หญ้าและต้นไม้ขึ้นเป็นหย่อมๆเขียวขจี เดินไปสักครู่หนึ่งก็เข้าประตูเมือง ซึ่งบริเวณหน้าประตูเมืองเต็มไปด้วยผู้คนหญิงชาย ทั้งแก่เฒ่าและเด็กเล็กมากมาย เมื่อเลยประตูเข้าภายในกำแพงใหญ่ก็เห็นคนเจ็บคนวิกลวิการ กำลังทำอากัปกิริยาต่างๆเป็นจำนวนมาก บางคนก็นอนอยู่ข้างทางหายใจเขมวเขมวใกล้จะตาย และที่นอนไม่ไหวติงเหมือนคนที่ตายแล้วก็มีอยู่ ครั้นเดินต่อไปอีกครู่หนึ่งก็รู้สึกกระหายน้ำและหิว ด้วย จึงได้ถามบุรุษที่เดินนำหน้ามาว่าเมื่อไหร่จะถึงสักที ขอหยุดพักอะไรกินก่อนไม่ได้หรือที่ถามเขาไปเช่นนั้นก็เพราะเห็นว่า สองข้างทางมีคนกำลังนั่งกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย บุรุษผู้เดินนำหน้าก็หันมาบอกก็ลองขอเขากินสิ ครั้นเข้าไปขอเขาจริงๆเจ้าของอาหารกลับบอกว่า อาหารของท่านอยู่ข้างหน้าโน้นขอให้เดินไปอีกหน่อยประเดี๋ยวก็ถึง ใครแล้วก็ค้างไว้แค่นี้นะ ก็เล่าต่อไปเลย ก็อาตมาก็จำต้องเดินตามบุรุษทั้ง5คนนั้นต่อไป พอเดินมาได้อีกระยะหนึ่งซึ่งรู้สึกไกลเหลือเกิน จึงผ่านเข้าไปในประตูหนึ่ง คราวนี้ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าทำให้แทบเป็นลม เดินก้าวขาไม่ออก เพราะมันเป็นภาพที่โหดร้ายทารุณ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ภาพที่ปรากฏให้เห็นภายในประตูนั้นก็คือ มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังถูกเพชฌฆาต ตัดแขนตัดขาออกเป็นท่อนๆ เพื่อ การทรมานให้ตายทีละน้อยละน้อย บางคนก็ถูกจับ มัดเข้ากับหลักแล้วฟันคอให้ขาดกระเด็นออกจากกัน เป็นภาพที่น่าหวาดเสียวสยอง ยิ่งนัก ครั้นเดินผ่านไปพบกับคนอีกหมู่หนึ่งเห็นผู้คนกำลังวิ่งหนีหลบอีแร้งอีกาปากเหล็ก ที่เที่ยวบินโฉบจิกตีเป็นพลวัน คนไหนที่หลบไม่ทันก็ถูกมันจิกตีลูกในตาหลุดออกมาจากเบ้า เลือดไหลโซมหน้า พางร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เมื่อฝูงแร้งฝูงกาจิกตีจนตายแล้ว มันก็ใช้ปากเหล็กเจาะหน้าท้อง ลากเอาไส้ออกมายาวหลายเมตรกินเป็นอาหาร เห็นดังนั้นจึงถามผู้ที่คุมตัวมาว่าทำไมจึงปล่อยให้แร้งกาฝูงนั้นจิกตีกินผู้คน ชายที่ นำทางได้หันมาตวาดว่าไม่ใช่ธุระกองการอะไรของท่านขอให้รีบเดินเร็วๆครั้นเดินไปอีกพักใหญ่ก็ถึงสวนผลไม้สวนหนึ่งกำลังมีผลดกสะพรั่งน่าเก็บกิน ภายใต้ต้นไม้ ผลนั้น มีผู้คนมากมายอีกเช่นเคย คนเหล่านั้นก็พยายามจะปีนป่ายขึ้นมาเก็บผล แต่ต้นไม้นี้ประหลาดน่าอัศจรรย์นักเห็นเป็นต้นลำต้นเกลี้ยงๆพอคนปีนขึ้นไปถูก ที่เป็นปมเป็นตา ไม้ก็จะมีหนามเป็นสปริงพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วและหนามของต้นไม้ประหลาดนี้มีลักษณะเหมือนเคียวเกี่ยวข้าว คือคมงอและคมกริบ เมื่อคนปีนไปถูกตาไม้มันก็จะพุ่งออกมาเกี่ยวเอาลำตัวแขนขาเป็นแผลเวอะหวะแล้วก็จะตกลงมาร้องพี่โอดพี่โอยด้วยความเจ็บปวด แต่แม้กระนั้นคนอื่นๆก็ยังพยายามปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ให้จงได้คล้ายๆกับผลไม้เป็นของวิเศษ เมื่อใครได้กินก็จะพ้นไปจากแดนนี้หรือได้ขึ้นสวรรค์เอาทีเดียว พระครูบดีกาจำเริญพูดถึงความรู้สึกของท่านในขณะที่เดินตามผู้ควบคุมทั้ง5คนไปว่า ท่านยังไม่นึกว่าตัวท่านถึงแก่มรณภาพไปแล้วกลับคิดว่าท่านได้ลงไปเที่ยวขุมนรกกับเขาเท่านั้น แต่ยังไม่ทราบว่าจะอยู่เที่ยวอีกนานเท่าใดจึงจะได้กลับกุฏิเสียที เมื่อเดินลึกเข้าไปอีกท่านได้เห็นผู้คนถูกลงโทษทัณฑ์ด้วยวิธีการต่างๆอันแสนจะทารุณ เกินกว่าที่มนุษย์จะทำกันได้ เช่นเห็นผู้คุมทำการลงโทษคนด้วยการจับแก้ผ้าล่อนจ้อน และเอามานอนพาดกับเหล็กที่ถูกเผาไฟจนแดงฉาน บ้างก็ถูกหอกทิ่มร่างกายจนทะลุและเอามาย่างไฟ เหมือนกับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่จับไก่มาถอนขน และเอาขึ้นปิ้งบนเตาไฟบ้างก็แกะสะเก็ดเนื้อและฉีก เนื้อกินน้ำเลือดน้ำหนองของตนเอง โดยเฉพาะกลุ่มของคนโทษที่ถูกจับต้มในกระทะทองแดงใบใหญ่ที่สุด แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง กล่าวคือพอคณะของท่านพระครูบดีกาจำเริญเดินเข้าไปใกล้ ไฟที่ลุกไหม้เผาก้นกระทะไฟก็จะดับและน้ำที่กำลังเดือดพล่านก็จะหยุดเดือดเป็นปลิดทิ้ง แต่ขั้นผ่านเลยไปกองไฟก็กลับลุกโชน และน้ำก็เดือดพุ่งพล่านขึ้นมาทันที ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด ทั้งไม่รู้ว่า <coughs> พวกคนโทษเหล่านี้ได้กระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองข้อไหน จึงถูกลงโทษถึงแก่จับต้มทั้งเป็นดังนี้ ท่านพระครูใบดีกาเล่าตอน ต่อไปว่า เขาพาอาตมาเดินไปอีกสักครู่หนึ่งก็ ถึงอีกประตูหนึ่งพากันยืนรอไปเดี๋ยวเดียว ดูไม่ถึง2 นาทีก็มีคนมาเปิดประตูให้เข้าไปข้างใน เห็นตัวตึกที่ตั้งอยู่ข้างหน้าใหญ่โตราวกับปราสาทราชวังผู้คนที่อยู่ในนั้นแต่งตัวคล้ายเสนา ที่เล่นละคร ได้มีผู้รับช่วงพาอาตมาเดินเข้าไปยังห้องโถงห้องหนึ่ง ภายในห้องโถงนั้น ตรงกลางมีบัลลังก์เหมือนมณฑปตามวัดมีบุรุษท่าทางหน้าเกรงขามผู้หนึ่งนั่งอยู่ ขนาบด้วยบุรุษหน้าตาน่ากลัวข้างละ2 คน ถัดลงมามีพนักงานนั่งอยู่ข้างละ4 คน เมื่ออาตมาเดินเข้าไปยืนกลางห้อง พนักงานได้ชี้ให้นั่งที่เขาจัดไว้ตรงหน้าบัลลังก์ บุรุษผู้เป็นประธานที่อยู่บนบัลลังก์จึงสั่งให้พนักงานที่นั่ง อยู่สองข้างชั้นล่างตรวจดูสมุดบัญชีว่า อาตมาชื่อพระภิกษุเงินเหมือนพระภิกษุเงิน เหมือนคล้ายแห่งวัดสุประดิษฐารามถูกต้องหรือไม่ อาตมาได้ยินดังนั้นจึงรีบพูดว่า อาตมาไม่ได้ชื่อเงินอาตมาชื่อจำเริญ อยู่วัดสุประดิษฐารามแห่งเดียวกัน ท่านผู้เป็นประธานแสดงท่าทีสงสัย ได้หันไปสั่งให้พนักงานบัญชีตรวจดูรายชื่อใหม่อีกครั้งว่า พระภิกษุชื่อจำเริญคือตัวอาตมานี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง เมื่อพนักงานพลิกดูสมุดบัญชีหน้าต่อไปอีกจนหมดเล่ม จึงแจ้งต่อบุรุษผู้เป็นประธานที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สูงว่า พระภิกษุจำเริญเจริญยศยังไม่ถึงกำหนดเวลาที่จะลงมายังโลกนี้ ทันใดนั้นท่านผู้เป็นประธานร้องสั่งด้วยเสียงอันดังว่าผิดตัวอีกแล้วหรือนี่ จงรีบนำส่งกลับไปโดยเร็ว แล้วให้นำผู้นำ ส่ง ให้ผู้นำส่งเอาพระภิกษุเงินเหมือนคล้ายกลับมาด้วย ในขณะนั้นอาตมาเริ่มรู้สึกตัวว่าได้เผชิญหน้ากับท่านพญายมราชเขาแล้ว แต่ก็ไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างไรเพราะทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นั้นตลอดจนพนักงานที่ถือบัญชีคนเกิดคนตาย มีหน้าตาเหมือนคนสามัญธรรมดาทั่วไปที่เราเห็นกันอยู่บนโลกมนุษย์นี่แหละ โดยเฉพาะท่านพญายมผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ซึ่งมีหน้าที่พิจารณาตัดสินลงโทษคนบาปเพื่อให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมของเมืองนรก ดูมีแววตาที่สอดแสดงให้เห็นถึงความ เมตตากรุณา อาตมาเพ่งดูพญายมแล้วก็เกิดความปีติที่ได้มีโอกาสมายังยมโลก และได้รู้จักกับท่าน แต่อย่างไรก็ดีก่อนที่จะมีพนักงานยมทูตมาพาอาตมากลับไปสู่โลกมนุษย์ ก็พลันมีเสียงก้องกังวานทางซ้ายมือของบัลลังก์จึงมองไป ก็เห็นเทพยดาองค์หนึ่งปรากฏร่างขึ้นมา มีรัศมีเป็นสีเขียวมรกตทั่ววรกาย ฉลององค์ด้วยเพชรมณีอันมีค่าทรงพระพิชัยมงกุฎยอดเหมือนโขนที่เล่นเป็นตัวพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ อาตมาเข้าใจว่าคงจะเป็นพระอินทร์ ส่วนอีกองค์หนึ่ง ที่ปรากฏร่างขึ้นทางขวาของบัลลังก์มีสีทองเรืองรองอร่ามตาไปทั่ววรกาย อาตมาเข้าใจว่าคงจะเป็นพระพรหม เพราะมีพระพิชัยมงกุฎ เป็นแบบบัวตูมเหมือนพระเกศของพระพุทธรูป แต่พระพรหมที่เห็นนี้มีพระพักตร์เดียวไม่ใช่สี่พักตร์สี่กร ดังที่เขาปั้นกันทั่วไป ขณะที่อาตมากำลังตกตะลึงในภาพนิมิตที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเช่นนั้น พระอินทร์ได้เอ่ยขึ้นว่า เมื่อยังไม่ถึงเวลาที่จะมาอุบัติในโลกใหม่ก็จงรีบกลับไปบำเพ็ญบุญ สร้างสมบารมีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นเถิด เพราะในโลกมนุษย์นั้นยังมีเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือขจัดปัดเป่าผู้ตกทุกข์ ได้ยากที่รู้เท่าไม่ถึงการอีกมากมายนัก เมื่อพระอินทร์พูดจบลงพระพรหมก็เอ่ยขึ้นว่า เวลาไปช่วยเพื่อนมนุษย์โดยทำพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดา ทำไมจึงไม่เอ่ยชื่อ เชิญเรา เวลานั้นอาตมานึกในใจอยากจะเถียงเหมือนกันว่า ในพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทวดาแต่ละงาน ก็ได้กล่าวคำ สวดเป็นคำอัญเชิญว่าสักเคทุกครั้ง แต่ก็ไม่กล้าที่จะ พูดโต้ตอบออกมา พระอินทร์จึงเอ่ยว่าเอาละกลับไปแล้วจงไปทำพิธี สร้าง พระไพรีไพฤทธิ์แจกแก่ทหารตำรวจที่เขามีหน้าที่ป้องกันภัยให้บ้านเมือง อันจะทำให้ประเทศชาติมีกำลังกล้าแข็งและมีขวัญดี อาตมาได้ถามว่า พระไพรีไพฤทธิ์เป็นใครอยู่ที่ไหน พระอินทร์ก็ตอบว่าท่านเป็นพุทธรูปมีพระวรกายสีดำ ประทับอยู่หน้ามุกเก๋งจีนใกล้ต้นจันทร์และหอระฆังในบริเวณ พระวิหารวัดบวรนิเวศ ให้ไปอัญเชิญท่านมาเป็นแบบจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้มีไว้ประจำตัว โดยเฉพาะทหารตำรวจที่มีหน้าที่รักษาความสงบอยู่ชายแดน ถ้ามีไว้เป็นมิ่งขวัญ จะบันดาลให้ศัตรูหมู่ไพรีไพฤทธิ์ไปโดยสิ้นเชิง พระอินทร์กล่าวจบภาพนิมิตที่ปรากฏร่างบนบัลลังก์ก็หายไปพร้อมกับพระพรหม คุณสนิทธนรักษ์ ถามในตอนนี้ว่าเมื่อพระอินทร์พระพรหมหายไปหมดแล้วท่านกลับมาได้อย่างไรพระครูบดีกาจำเริญตอบว่า มียมทูตอีกชุดหนึ่งเขาพาอาตมามาส่ง แต่ไม่ได้กลับทางเดิมเขาพาไปอีกทางหนึ่งเมื่อพ้นประตูออกมาแล้วหันกลับไปมองยังปราสาท กลับเห็นเป็นที่โล่งแจ้งไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย แล้วท่านพระครูบดีกาได้เล่าต่อไปว่า ขณะเขาพาอาตมาเดินทางกลับนั้นรู้สึกกระหายน้ำมากเหลือเกิน ยมทูตก็ไม่ยอมให้พักเสียด้วยเขาบอกว่ามีเวลาเหลือน้อย <coughs> ประเดี๋ยวจะไม่ทันการครั้นเดินทาง มาถึงอีกประตูหนึ่งอาตมาจำได้ว่าเคยเห็นประตูนี้เสมอ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน พอก้าวขาข้ามธรณีประตูรู้สึกใจหวิว เหมือนพลัดตกจากที่สูง มารู้สึกตัวอีกทีก็นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลของสมาคมปราบวัณโรคแล้วคอแห้งผากทีเดียวจึงเรียกลูกศิษย์ขอน้ำกิน เวลาที่รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมานั้น เลยเที่ยงคืนมาแล้วเป็นวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2524 ตรงกับ <coughs> วันจันทร์แรม 12 ค่ำเดือน 7 ครับ คุณสนิทธนรักษ์ เป็นนักหนังสือพิมพ์เก่ารายคามยังไม่ทิ้งสัญชาตญาณนักข่าวในเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง มาแล้วจะต้องมีพยานหลักฐานอ้างอิง หรือข้อพิสูจน์ เสียก่อนจึงจะเขียนข่าวได้ ดังนั้นเมื่อท่านฟังพระครูบดีกาจำเริญเล่าให้ฟังโดยตลอดแต่ต้นจนจบแล้ว คุณสนิทจึงอดที่จะซักต่อไปไม่ได้ว่า หลังจากท่านมรณภาพไปแล้วฟื้นขึ้นมา มีเหตุการณ์อะไรที่พอจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าท่านพระครูมรณภาพไปแล้วจริงๆท่านพระครูบดีกาจำเริญ เจริญยศตอบว่า ในชั้นแรกอาตมาก็มีความสงสัยในตัวเองว่า จะเป็นการนอนหลับธรรมดาและฝันไป ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เพราะตามธรรมดาคนป่วยธาตุในร่างกายย่อมไม่ปกติและเกิดฝันไปต่างๆนานา แต่ที่น่าประหลาดที่สุดก็คือเมื่อท่านพญายมบอกว่าผิดตัวผู้ที่จะเอาตัวไปคือพระภิกษุเงินเหมือนคล้ายไม่ใช่พระภิกษุจำเริญเจริญยศ ให้รีบส่งตัวคืนแล้วสั่งให้ยมทูต รีบนำเอาตัวพระภิกษุเงินเหมือนคล้าย